เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส
อ้าว อับสรไม่แวะเข้าร้านเหรอจ๊ะ มีผ้าใหม่ๆมาลงเยอะเลยนะ
ไม่ละจ้ะพอดีว่าฉันรีบไปทำธุระน่ะ
แหมแหมแหมทุลงทุละอะไรกัน รีบหนีหนุ่มที่มาตามตื้อละสิไม่ว่า
ฉันขอดูผ้าหน่อยนะจ๊ะ
จ้า
พี่เจน ฉันไปแล้วนะจ๊ะ
ไอ้ภพ เอ็งตามข้ามาทำไม
ก็ผู้การสวัสดิ์อ่ะเขาได้รับรายงาน ว่าเองอ่ะรู้ว่าไอ้แก้วอยู่ไหน และจะออกไปจับมันคนเดียวโดยไม่บอกใคร เขาไม่ไว้ใจเอง เขากลัวเองอ่ะจะปล่อยมันไปแบบคราวก่อน เขาถึงต้องส่งข้ามาทำไง
เพน
อับสรฉันดีใจจริงๆที่เธอมา มีอะไรหรือเปล่า
ฉันหนีพี่เจนมาน่ะ
พี่เจน
แต่เธอไม่ต้องห่วงนะพี่เจนตามฉันมาไม่ทันหรอก
จดหมายใครเหรออับสร
จดหมายพี่แก้ว
พี่แก้ว พี่แก้วเขามาหาเธอเหรออับสรเขามาที่นี่ด้วยหรือเปล่าแล้วเขาอยู่ที่ไหนอะอับสร
นี่เพน พี่แก้วเขาไม่ได้มาที่นี่หรอกแต่เขาฝากจดหมายเนี่ยมาให้ฉันเอามาให้เธอ เปิดอ่านดูสิ
พี่แก้วเขารอฉันอยู่ที่ภูเขาทองตอนนี้
เดี๋ยวเดินไปพอพ้นซอยแล้วก็เลี้ยวขวา สุดซอยก็ถึงละ เป็นร้านตัดเสื้อชื่อโฉมฉาย ฉันขอตัวก่อนนะ
จะรังเกียจอะไรกันนักหนา
เอี้ยง เธอไปดูต้นทางที่หน้าปากซอยหน่อยนะ
แต่ฉันมากันนาย
ฉันไปไม่นาน นกเอี้ยง ขอบใจมากนะ
เพน จะไปไหนอะ เย็บเสื้อเสร็จหรือยัง จะรีบไปส่งลูกค้าไม่ใช่เหรอ
นายเจน
นกเอี้ยง เธอรู้ใช่ไหมว่าเพนอยู่ไหน
มาถามฉันทำไม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าเธอไม่รู้แล้วเธอมาที่นี่ทำไม คุณเพนเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ฉันก็มาเดินเล่นบางลำพูบ้างสิ ผิดตรงไหนเหรอ
เธอจะให้ฉันเชื่อเหรอ ว่าอับสรกับนกเอี้ยง อยู่ๆก็พูดใส่กันดีๆ ฉันแอบตามอับสรมาสักพักแล้ว เธอบอกฉันมาเถิดนกเอี้ยงว่าเพนอยู่ไหน ฉันแค่อยากรู้ว่าเพนปลอดภัยดีหรือเปล่า
ไม่จริงหรอก ที่นายมาที่เนี่ยเพราะนายจะมาดักจับนายแก้วใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนกเอี้ยง แก้วมากับเธอใช่ไหม มันอยู่ไหน มันอยู่กับเพนใช่ไหม
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่รู้
น้องเอียงบอกมานะ
ไม่จริง
น้องเอียงบอกฉันมา
ไม่ปล่อยสิโอ๊ย ปล่อยนะ ไม่รู้ โอ๊ย
จ้า
นี่นายจะทำอะไรอ่ะนี่
ครับ
ปล่อยฉันนะนายเจน นี่นายเจน
ไอ้แกต้องอยู่บ้านใดบ้านหนึ่งในซอยนี้ ไม่งั้นน้องเอียงไม่มาอยู่ที่นี่หรอก ทุกคนเฝ้าปากซอยนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเอง
นี่นายไปไม่ได้นะนายเจนนายไปไม่ได้นะนี่ปล่อยฉันสิโอ๊ย นี่นายเจน
จ่าเฝ้าคนคนนี้ไว้ ส่วนคุณตามผมมา ผมไม่ไว้ใจเจนมัน
นี่ นายก็ไปไม่ได้นะเข้าไปไม่ได้
โทษนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ เพน เพน
เฮ้ยใครเนี่ย เข้ามาได้ยังไง
ผมมาหาเพนนะครับ ผมเป็นแฟนเขา
ใช่เหรอ ก็เพนน่ะเขาเพิ่งขอออกไปหาแฟนที่ภูเขาทองเมื่อกี้นี่เอง เฮ้ยคุณพระช่วย
เงียบ
ไอ้พบตามมาทำไมวะไว้รอบปากซอย
ก็ข้าไม่ไว้ใจเองอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉัน ช่วยด้วย
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว